วันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสนะครับแต่ที่จริง ก็เป็นต้องเป็นช่วงวันศุกร์นะพอดีครูมาดก็มีธุระ ต้องกลับวันนี้นะ ก็วันกลับวันนี้ก็จะมีของให้เด็กๆอ่ะต่างคนต่างเลือกนะ
ต้นกระเป๋าต้นไปไหน
อันนี้ก็คุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็จะมารับนะครับ คุณพ่อก็จะมารับเด็กนักเรียนกลับบ้าน โอ้ของมีอะไรกันบ้างครับมีอะไรมีขนม ในถุงแดงมีอะไรครับถุงแดงมีอะไร
มีหนังสือมีขนมมีแป้งแล้วก็มีรองเท้า
อ๋อมีรองเท้าด้วยอ๋อครับรองเท้าไหนดูรองเท้าดิอ๋อรองเท้าแตะอ่าครับไม่ต้องออกไม่ต้องออก อ๋อครับครับไป ตอนนี้ก็ นักเรียนก็แยกย้ายกลับบ้านนะก็ อันนี้น้องโฟมนะแม่มารับ อ้าวเท่ๆหน่อยเร็ว อ่าแม่มารับนะ
จะครบเหรอ
ฟิล์มอ่าครูมาดแล้วก็ผมเดี๋ยวขึ้นฝั่งนะ อ่าตอนนี้ก็ ผมก็ได้เวลาเดินทางต่อนะครับ ที่เห็นนั่นก็จะเป็นแพ แพที่พักนะครับเพราะถ้าใครมาเขื่อนก็สามารถเช่าแพนอนได้ครับเป็นแพ แพลากนะแพลากด้วย อันนั้นก็จะเป็นแพอุทยานนะครับ หน้าผาข้างหน้านะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็ บางช่วงก็จะมีนักปีนหน้าผามาปีนนะครับ